สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal โอ้ยพ่อใหญ่กานต์มาขนฟางพี่น้อง ขนฟางอัดก้อน ยังบ่ทันแล้วอยู่หน้าห้วย ว่าจะปลูกมันบ่ทันได้ปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าปีกายก็ปลูกแล้ว วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าธันวาพุ่นเด้ อ่า ปีนี้ก็น่าจะพอๆกันนั่นล่ะพ่อใหญ่กานต์ว่า อ่าใจเย็นๆ <laughs> แต่ว่าปีนี้นี่ อุณหภูมิ ความร้อนนี่ โอ้อากาศมันร้อนโพดเด้พี่พี่น้อง เออ อากาศจะร้อนจะแรงโพดเด้อฝนสิตกบ่ตกบ่ฮู้เด้อปีนี้ ในส่วนของปลูกมันไร่นาเนาะ เพิ่นว่าวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดบ่ อากาศจะร้อนสูงสุดนะ อ่าเดือนธันวานี่ อ่าก็รอเบิ่งซะก่อนว่ามันมันสิร้อนหลายปานใดเนาะครับเนาะ อ่าฟางอัดก้อนก็ เหลือบ่หลายดอกเหลืออีกสักหม่องนี่ก็ฝั่งนี่ก็เหลืออีกประมาณสัก เที่ยว เที่ยวนี่เฮ้อเบิ่งส่งแล้วเนาะ เหลือประมาณสักเที่ยวหนึ่งนี่ล่ะ ทีนี้ก็เหลือฝั่งพุ่นแล้วบ่เนี่ยฝั่งพุ่นอีกประมาณสักสามเที่ยวก็แล้วดอก อ่าฝั่งพุ่นน่ะประมาณสัก เหลือฝั่งพุ่นบ่ฮอดร้อยดอกเฮ้อฝั่งพุ่นน่ะ นาห้วยได้ทั้งเบิดเกือบสี่ร้อยก้อน ขนสามมือล่ะเอารถอีแต๊กขนนี่ เอารถไถเดินตามขนพี่น้อง <laughs> ขน ทีละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะบ่ต้องไปฝ่าวมันมันฮ้อนอากาศมันฮ้อนเอ้ยเหงื่อไหลไข้ย่อยล่ะ เมื่อวานนี่อุ้ยฮ้อนใจบดิดบดี ระมัดระวังเด้อพี่น้องอากาศฮ้อนแบบนี้อากาศมันเปลี่ยนได้กลางคืนนี่หนาวเย็นได้บ่นี่พื้นขึ้น เอ่อผู้ใดแพ้อากาศก็สิฮู้เนาะครับเนาะพยาการคนหนึ่งเป็นคนแพ้อากาศพี่น้อง อากาศเย็นหลายหนาวหลายนี่พื้นขึ้นเด้อบ่นี่ต้องกินยาแก้แพ้ จังซั่นนอนบ่ได้เลยคันบ่นี่เป็นหมื่นน่ะเพิ่นเอิ้นเป็นหมื่นเนาะครับเนาะเป็นเป็นผื่น อ่าเป็นตุ่มใหญ่ๆนั่นเป็นผื่นนั่น คันเด้อบ่นี่ แพ้อากาศพี่น้อง แต่ว่า ถ้าอากาศร้อนนี่ก็โอ้อยู่บ่ได้อีกละหาห่มอยู่ ร้อนก็ร้อนโพดเนาะครับเนาะ เออรู้ตนงัวควายนี่แหละพี่น้องเบิ่งแต่ละเนี่ยหญ้าก็บ่มีกินแห้งไปแห้งไปแล้วเด้นี่ อ่าพยาการก็เอามาปล่อยอยู่นี่แล้ว งัวสองตัว เอามาปล่อยอยู่นาห้วยนี่ จักกินหยังละงัวก็ได้เนาะครับเนาะ อ่าฟางอัดก้อนพยาการคิด รายได้เฉลี่ย ตอนนี้ เฮาค่อยๆขนพี่น้อง อ่าฟางอัดก้อนนี่พยาการยังพยาการนี่อัดไว้ให้งัวส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะอ่าแต่ว่าส่วนนี้นี่จะอัดไว้ขาย พออัดไว้ขายก็ขายพุ่นน่ะยามหน้าฝนพุ่นละมันจะได้แพงแน่ มันคุ้มราคาพี่น้องก็ถือว่าเป็นเงินฝากเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะรักษาดีๆ ฟืนไฟก็อย่าให้ได้ใกล้อันตราย เพราะว่ามันเป็นฟางแห้งเนาะครับเนาะมักมันมักไฟเด้ถ้าได้ลงนี่ไหม้เบิดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง บรรยากาศมีสองโกดังมองนี่เนี่ยหน้าห้วยนี่จะเอาไปไว้โกดังเล็กบ้านนี่ล่ะ ทีนี้พ่อใหญ่กานต์คิดรายได้เฉลี่ยต่อมื้อนะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์มาขนฟางนี่ เมื่อวานรถอีแต๊กนี่ขนสามเที่ยวพี่น้อง เที่ยวละยี่สิบห้าก้อน พ่อใหญ่กานต์ใส่นี่เห็นบ่ สุดจุดพุดนี่ ยี่สิบห้าก้อน เอ่อ แต่ว่าเที่ยวนี้ยี่สิบหกก้อน เป็นจังได๋บ่ฮู้ใส่ได้ยี่สิบหกก้อน เอ้า สุเที่ยนี่ใส่ได้ยี่สิบห้าก้อน อ่า รอบนี้ยี่สิบหกก้อน ก็คิดเฉลี่ยเอากำไรก้อนละสามสิบบาทเอา อ่า ก้อนละสามสิบบาท ก็เมื่อวานได้เจ็ดสิบห้าก้อน ก็คิดไปเลย เอาสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ก็ตกมื้อนึง เฮาได้ เฮาจะได้เงินเป็นค่าแรงเฮานี่ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย อ่า เฮาคิดต่ำๆเอา สองพัน ก็พอ อ่า เพื่อค่าน้ำค่าหยังเฮาเนาะครับเนาะ ให้มันได้กำไรมื้อละ สองพัน รวมทุนแล้วเด้เนี่ย รวมทุนแล้ว มื้อละ สองพัน ก็เอาไปไว้ในโกดังบัดนี้ ยามเฮาขายเฮาก็จะได้เงินคืนเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นเงินฝากเงินเก็บเฮาล่ะ อ่า แต่ว่าเฮาลงทุนก้อนละสิบบาท เฮาลงทุนก้อนละสิบบาท ยามนั้นมา ยามหน้าฝนมา พ่อใหญ่กานต์ขายก้อนละสี่สิบบาทเนาะครับเนาะ อ่า ก้อนละสี่สิบบาท เฮาก็ได้กำไรอยู่สามสิบบาทต่อก้อน เฮาขนมื้อละเจ็ดสิบก้อนนี่ ก็ได้เป็นค่าแรงเฮาก็ได้มื้อละ สองพัน สองพัน มื้อละ สองพัน แล้วล่ะเนาะครับเนาะ ก็โอเคแล้วล่ะ บ่หักโหมเกินไป อ่า เมื่อวานนี่ขนตอนบ่ายฮอดตอนแลงได้สามเที่ยว แต่มื้อนี้ขนแต่เช้าอยู่ นี่มาลงแต่เช้าอยู่ อ่า มื้อนี้มาลงแต่เช้าอยู่ บ่มีภารกิจเนาะครับเนาะ มื้อวันหยุด บ่มีภารกิจ มื้อนี้จะได้สักสี่เที่ยวนี่ล่ะ เบิ่งทรงแล้ว ก่อนเที่ยงนี่ได้สองเที่ยวก็พอ ตอนแลงเอาอีกสักสองเที่ยวก็พอ บ่ต้องได้หักโหมหลาย หักโหมหลายมันเมื่อยเด้พี่น้อง ตอนบ่ายตอนแลงมาแฮ่งฮ้อนเด้อบัดนี้ เออ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าถ้าได้มื้อละร้อยก้อนนี่ พ่อใหญ่กานต์จะได้เงินอยู่ สามพัน บาทต่อมื้อ อ่า ได้ค่าโตได้ค่าแรงพ่อใหญ่กานต์นี่จะได้มื้อละ สามพัน บาทต่อมื้อ ถ้าเป็นจังซี่เฮาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อมันจะได้สักสิบมื้อเฮาก็ได้เงินอยู่ อ่า สามหมื่นบ่ได้พี่น้อง ถ้าสิบมื้อนะ แต่ที่นี่มันบ่ฮอดดอกเนาะ ขนฟางเต็มที่ก็ สองสาม มื้อก็แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีฟางหลายๆนี่ มีเงินทุนนี่ เฮาลงทุนอัดฟางไว้นี่ โอ้ย บ่ต้องว่าบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง ปีกายพ่อใหญ่กานต์ ประมาณปีกายนี่บ่ฮอด สามพัน ก้อน พ่อใหญ่กานต์ได้ฟางอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าก้อนนี่ล่ะ เบิดว่าเด้ ขายจนบ่พอจนบ่เหลือ จนบ่ จนเจ้าของบ่มีให้งัวจักก้อนพุ่นพี่น้องเอ้ย ต้องไปหาฟางที่พ่อใหญ่กานต์หอบไปกองไว้กองไว้น่ะ เออ อันนั้นแหละเอามาให้ฟาง เออ เอา เอามาให้งัวเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเงินเป็นคำก็เฮาทำงานหาเงินเนาะครับเนาะ ซุมื้อก็เอา เอาโลด ถ้าได้ขายมาได้กำไรเป็นกินเฮาก็ขายโลดหั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ชีวิตเฮาหาเงินกับไร่กับนา อยู่บ้านเฮาก็ได้เงินอยู่พี่น้อง มันก็รายได้ดีอยู่เด้ถ้าคิดดีๆเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันก็จะเมื่อยแน่ มันบ่คือเฮ็ดงานในออฟฟิศเด้เนาะ ถ้าเฮ็ดงานในออฟฟิศมันบ่เมื่อย มันก็เปลืองสมอง แต่ว่าก็ยังดีเหงื่อบ่ออก อยู่ในห้องแอร์เย็นสำบายเนาะครับเนาะ ตะกี้พ่อใหญ่กานต์คนหนึ่งละ มักกระดอกกระเดี่ยเฮ็ดงานเฮ็ดงานในออฟฟิศนั่น โอ้ย ตากอยู่ในห้องแอร์พุ่นแล้วเนาะครับเนาะ แฮ่งเป็นหัวหน้าคนพี่น้อง เออ แฮ่งเป็นหัวหน้าคนเป็น เอ่อ ผู้บังคับบัญชาเขาพี่น้อง มันก็สำบายแล้วเนาะ แต่พอออกจากส่วนนั้นมาแล้ว มาอยู่บ้านอยู่ซองก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง เอ่อ กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเป็นชีวิตชนบทเนาะครับเนาะ อากาศก็สดชื่น เออ อยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่ เอามือกระดาษเอากระดาษไปวางไว้คราวเดียวดำปืดเด้กระดาษสีขาวน่ะ ฝุ่นละอองหลาย แต่ว่ามาอยู่บ้านเฮาก็อีสานบ้านเฮาก็สำบายเด้พี่น้อง บ่มีบ่มีความสุขส่ำอีสานบ้านเฮาหรอก หลายคู่หลายคนพี่น้องอยากกลับมาอยู่บ้าน แต่ว่ากลับมาอยู่แล้วภาระหน้าที่มันหลาย บ่ฮู้สิหาเงินแบบไหน เอ้พ่อใหญ่กานต์สิแนะให้เบิ่งนี่ อ่า นี่แหละครับ ยามเฮาเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วเนาะครับเนาะ อัดฟางขาย เฮามีไร่มีนาเฮาก็อัดฟางไว้พี่น้อง เสร็จแล้วก็หลังจากที่เอาฟางออกเฮาก็มาเฮ็ดมัน พ่อใหญ่กานต์คิดว่าให้มันได้เงิน มันได้น้อยก็สร้างบ้านแต่ว่าให้มีรายได้ซุมื้อให้มีรายได้ทุกเดือน มื้อละเล็กละน้อยก็ยังดีพี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮ็ดการเกษตรมันต้องมีความอดทน อดทนสูง เพราะว่ามันมันตากแดดตากดำ อ่า มันตากแดดมันมันหนักเด้งานเกษตร อ่า ถ้าบ่มีความอดทนมันจะสู้บ่ได้สู้บ่ไหว แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่แม่นว่าความอดทนสูงเด้พี่น้อง <laughs> ที่ที่ว่าเฮ็ดการเกษตรนี่ เป็นเพราะว่าภาวะความจำเป็นนำแล้วก็หน้าที่นำเนาะครับเนาะที่เฮามาอยู่บ้านอยู่ซองแล้ว มันมันก็ต้องเฮ็ด แต่ว่าก็หาแนวทางหาวิธีหาเงินไผสิว่าโอ้ยเฮ็ดไปจังซั่นจังซี่พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ฟังเขาเด้ เพราะว่าซุมนี้บางบางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็บอกดีเฮาก็ฟังหูไว้หูนะนำมาพิจารณาเฮาแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ย่อท้อเฮ็ดไปโลดเนาะครับเนาะบางคนก็คิดในแง่ลบกับเฮาเด้พี่น้อง เออ เห็นเฮาเฮ็ดนี่ว่าจังซั่นว่าจังซี่ แต่ว่าพอเฮาได้เงินได้คำมาก็ว่าเฮาไปอีกแนวนึงบัดนี้เนี่ยอันนี้คนมักเว้าคนมักว่าเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปบูชาเขาพี่น้อง เขาบ่ได้มาหาเลี้ยงเฮาเออ เขาบ่ได้เอาข้าวมาป้อนใส่ปากเฮาพี่น้อง <laughs> เฮาคิดในแง่บวกไว้เฮ็ดไปโลดเนาะครับเนาะเฮ็ดไปโลด ถ้าเฮาคิดว่ามันได้เงินมันดีแล้วเฮาก็เฮ็ดไปโลด ถ้ามันผิดพลาดมาหรือว่ามัน มันบ่เป็นไปตามคำที่เฮา อ่า ความตั้งใจที่เฮาเฮ็ดมันบ่ได้ มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนพี่น้องเนาะครับเนาะ เป็นบทเรียนให้กับเฮา แล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีพร้อมเด้ ต่อไปเฮาก็อย่าพลาดแค่นั้น อ่า มันดีเบิดหั่นละ เฮ็ดไปโลด เออ จะผิดจะถูกหรือว่าจะพลาดจะจั่งใดมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีให้เฮาด้วยตัวของเฮาเองเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็พ่อใหญ่กานต์สนับสนุนเด้ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คนเฮ็ดการเกษตร หรือว่าคนที่หาเงินได้ซุมื้อซุมื้อนี่พ่อใหญ่กานต์อิจฉาเพิ่นแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นตากแดดตากดำทุกข์งบๆ แต่ว่าเพิ่นได้เงินซุมื้อนี่พ่อใหญ่กานต์ โอ้ สุดยอดเลยเด้พ่อใหญ่กานต์ว่าเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ฮักเจ้าของนำเนาะครับเนาะ มันแดดหลายเฮาก็พักหลบซะก่อน เอาที่ เอาที่พอเฮาเฮ็ดได้ อ่า เอาที่พอเฮาเฮ็ดได้ก็พอได้นะ อยู่แบบอันนี้จักหน่อยเนาะครับเนาะ อยู่แบบที่ฮักเจ้าของจักหน่อยนี่ มีหยังก็กินให้มันบำรุงเจ้าของจักหน่อยหนึ่งหั่นล่ะ อ่ะ เว้าไหลสายยาวพี่น้อง คำผญาโบราณอีสานเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอ่อ มันตายหลังด้าน ค้านตายหลังหัก เพิ่นว่า เออ นี่แหละ ก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ ช่วงจะใกล้ปีใหม่แล้ว เหล้ายาปลาปิ้งก็อย่าไปกินหลายพี่น้อง กินแล้วมันบั่นทอนชีวิต บั่นทอน อ่า ร่างกายเฮาเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้ทรุดโทรมก็อย่าไปกิน เออ พ่อใหญ่กานต์มีคำกลอนอยู่ที่เป็นคติสอนใจพ่อใหญ่กานต์ที่บ่กินเหล้าเมายาอยู่ อยู่กลอนหนึ่ง พ่อใหญ่กานต์สิเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็เอาตัวนี้ล่ะเป็นที่ตั้ง แล้วก็พยายามสอนเจ้าของพี่น้อง เอาฟังเด้อ อันสุราเมรัยใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนชิบหาย หนึ่ง สินทรัพย์ของตนนั้นพลันวอดวาย สอง อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สาม อาจเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่ คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้า หน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หก โง่เขลาปัญญาหดบทสิ้นเอ่ย อ่ะ ถือว่าเป็นคติสอนใจเนาะพี่น้องเนาะ ไผเฮ็ดได้ก็ดี เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ปฏิบัติเจ้าของไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่กานต์ Channal คลิปนี้สวัสดีครับ